เดี๋ยวรถเดี๋ยวชิดชิดชิดกันหน่อยค่ะพอดีรถมานะคะ ระวัง
สวัสดีครับนุร้อยเอ็ดครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังย่างขึ้นสะพานนะครับ เป็นสะพานอ่าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ผมเป็นสะพานคู่กันกับ อ่าสะพานแขวนนะครับ สะพานพระรามเก้านั่นเองนะครับ ซึ่งอ่าเขาเปิดให้ผู้คนนะครับได้ย่างขึ้นสะพานไปชมวิวอยู่บนสะพานนะครับ ผมตอนนี้ผมกำลังอ่าย่างขึ้นนะครับ ผมคนกับ หลายครับบรรยากาศนะครับนี่ เป็น อ่าประวัติศาสตร์ก็ได้ อาจจะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตก็ได้นะครับ ผม เพราะว่าเดี๋ยวอีกจักหน่อยเพิ่นก็เปิดให้เส้นทางนี้นะครับให้รถแล่นขึ้นไปนะครับ ผม มื้อนี้มีโอกาสนะครับได้มานะครับ ผมอ่างานเขาก็มีตั้งแต่น่าจะ ตั้งแต่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับ ถึงสิบแปดกุมภาพันธ์นะครับ ผมแล้วก็อีกในช่วงหนึ่งนะครับก็สิเป็นอ่าวันที่เท่าไหร่ครับ วันที่ เอ่อเดี๋ยวมึง มึงเห็นอดีตก่อนครับ ผมแคบไว้อยู่ น่าจะเป็น นี่ครับ วันที่สิบสี่ถึงสิบแปดกุมภาพันธ์นะครับ ผมแล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะครับ วันที่ อ่ายี่สิบสามถึงยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับ ผม บรรยากาศโคตรดี ตอนนี้เวลา ห้าโมงห้าโมงตรงนะครับ แดดยังมีอยู่นะครับ ผม ไปเดี๋ยวไปกันต่อครับ ไปครับ ตอนนี้เขากำลังย่างขึ้นบนสะพานนะครับ ผม กะตอนนี้มันย้อนแสงเนาะ ถ้าถ้าเกิดตรงไปมันจะเป็นพระรามสองนะครับข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ คนเยอะ อย่าลืมนะครับ ยังมีโอกาสได้มาอีกอยู่นะครับ ผม อีกช่วงหนึ่งวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเท่าไหร่ ต้องย้อนไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรากำลัง เดิน ขึ้นสะพาน ฝั่งขวามือนะครับผม ก็จะเป็น สะพานพระรามเก้า สะพานแขวนนะครับ นี่ อยู่ข้างบนจะเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้นะครับเรายังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะครับ เริ่มเหนื่อยแล้ว นี่ดูบรรยากาศข้างล่างนะครับ ครั้งหนึ่งครับครั้งหนึ่งต่อไปเราก็ จะไม่ได้มาเดินแบบนี้แล้วนะครับผมเพราะว่า เขาจะเปิดถนนแล้วก็ ก็จะมีแต่รถนะครับผม เราไม่สามารถมาเดินแบบนี้ได้อีก ธนาคารกสิกร อากาศดีมาก ขึ้นมา ข้างบนนะครับผมก็บรรยากาศเย็น เย็นสบาย เริ่มเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง เราก็จะได้วิวสวยๆนะครับ เย็นเริ่มเย็นแล้วนะครับเพราะว่า เราใกล้ถึงครึ่งทางแล้ว เย็นสบาย เหมือนเดินขึ้นเขานะครับผม นี่เริ่มเย็นแล้วไปแล้วครับทุกคนใกล้ถึงแล้วนะครับ ใกล้ถึง กลางสะพานแล้ว แต่ว่ายังไม่ใกล้หรอกอีกไกล <laughs> อีกไกลเยอะครับ แต่ว่าข้างบนนี่รู้สึกว่าเย็นสบายมาก ตอนนี้ แดดเริ่มลงแล้วนะครับ แดดร่มลมตก บรรยากาศสบาย เย็น ไม่ร้อนครับ แต่ว่าถ้าอันนี้มันจะย้อนแสงนะครับเพราะว่านี่ ดวงอาทิตย์ตกทางนี้ อากาศก็ดี
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night,
ใกล้ถึงแล้วทุกคน สวยงามมาก
wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
สวยงาม ครับ
As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
อยู่บนสะพานนะครับ ก็จะมีพญานาคด้วยนะครับ นี่ อยู่เสานะครับผมพญานาคสีทอง สวยงาม ทางด้านขวานะครับ ก็จะเป็นสะพานพระรามเก้า นี่ครับ สะพานพระรามเก้า ไปครับทุกคนใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงครึ่งทางแล้วนะ เราจะข้ามแม่น้ำนะครับ นี่องค์พญานาคสีทองนะครับสวยงาม อยู่ ต้นเสานะครับอยู่ฝั่งนู้นก็มีนะครับผม สวยงามครับ
ขอทางให้รถเจ้าหน้าที่หน่อยนะคะ
ตกใจ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้อาจจะเป็นภาพประวัติศาสตร์ก็ได้นะครับผม งดงาม สวยงามเลยทีเดียว บริเวณตรงข้างหน้าของผมนะครับก็จะมี พวกอาหารขายนะครับผม นี่นี่นี่ โอ้ มุมนี้แสงได้ครับ สวยงามมาก ข้างบนมีของขายนะครับ มีรถห้องน้ำด้วย นี่ สวยงาม เราไปดูว่ามีอะไรขายบ้างนะครับ มีของขายด้วยนะครับผม หมึกสะดุ้งหมึกสะดุ้ง หมึกสะดุ้งครับ ขนมจีบ ปอเปี๊ยะนะครับ ของขายเยอะแยะเลยนะครับ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to Light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be. We're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
ทุกคนครับตอนนี้เราก็มาถึงกลางสะพานแล้วนะครับผมกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มดีแล้ว นะครับก็มี ของขายเยอะแยะนะครับผมมีของกินนะครับผมแล้วก็ มีน้องๆเขามา อ่าเล่นดนตรีด้วยนะครับผมบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆนะครับผม ในเราอยู่กลาง แม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับผมฝั่งนู้นก็จะเป็น สะพานภูมิพลนะครับไกลๆนู่นนะครับผม ดู บรรยากาศสวยงามมาก นี่ครับ ข้างหลังผมก็จะเป็นธนาคารกสิกรนะครับนี่ ถ้าเป็นตอนกลางคืนนะครับก็จะมี จะมีไฟนะครับสวยงามมาก ตอนนี้ไม่รู้ว่ายูทูบเบอร์ ตากล้องเต็มไปหมดเลยนะครับผม สวยมาก
สวัสดีครับพวกเราเป็นช่างนะครับ ยังไม่ได้แนะนำตัวเยอะแยะนะครับพวกเราก็เป็นวงดนตรีจาก มัธยมปลายแล้วก็มหาวิทยาลัยนะครับปีหนึ่ง ยังเป็นหนุ่มยังแน่นอยู่ ตื่นเต้นไหม ไม่ได้ถือไมค์ถือกีตาร์ถือเพลง
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just.
ตอนนี้เรากำลังเดินลงไปนะครับ จะกลับแล้วนะครับผม คนเยอะมากเลย ตอนเนี้ย นี่ครับ คนมาถ่ายรูป ตอนนี้กำลังจะมีไฟ อยู่บนสลิง
เดินงานมาแล้ว
<laughs> เรากำลังจะกลับแล้วนะครับ ตอนนี้คนเยอะมาก คนกำลังมานะครับผมกำลังเดินขึ้นไป เยอะมากเลย ตอนนี้บนข้างบนก็มีของขายนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำ แล้วก็มีน้องๆเล่นดนตรีด้วยนะครับผม บรรยากาศดีมาก ตอนนี้บนอ่า สลิงนะครับ ก็จะมีไฟนะครับกำลังสวยเลยนะครับผม นี่ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผม ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ นู่นอยู่ข้างล่างอีกเยอะแยะมากมาย ข้างบนก็สุดยอดแล้วนะครับ คน เป็นอาจจะเป็น ภาพประวัติศาสตร์นะครับ คนเยอะมาก แต่ขาขึ้นไม่เท่าไหร่ครับเอ้ยขาลงไม่เท่าไหร่ ขาขึ้นนะครับผม โอ้ เหนื่อย ขาลงก็เหนื่อยเหมือนกัน นะครับ ใกล้ถึงแล้ว โอเคนะครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ
สามเมื่อยมือมาทันที